สวัสดีครับ ก็ตามที่บอกไว้ใน stream นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเปิด บอลฟรีนะครับผมที่ลุ้น ICON ของเชลซีนะครับ สัปดาห์นี้ ICON ฟรีเชลซีวันจันทร์นะครับผม ID ละ1ครั้งนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ นี่ฮะบอลฟรีนะครับผมของเชลซีนะครับ ปีเตอร์เช็คกับแลมพาร์ดนะครับ ดูซิว่าจะได้กี่ตัวนะครับผมจะเปิดทั้งหมดประมาณ14 ID นะครับ14 ID นะฮะ ID แรกนะครับ มา เริ่มกันเลยครับ ขอเก็บบอลฟรีก่อนนะครับ อันนี้ผมมาเปิดใน iOS นะครับ เพราะฉะนั้นทองเนี่ยไม่มีนะ ก็จะมีบาง ID ที่ทองหลงเหลืออยู่นะครับ ผมจะได้เช็คไปในตัวเลยว่า ทองมีอยู่ใน iOS ID ไหนบ้าง เพราะปกติผมเล่นใน Android นะครับอ่ะ โอเค ID แรกนะครับ มีทองแค่ 50 นะครับ ก็ปล่อยมันไปนะครับ มา ID ที่ 1 ครับ บอลฟรีนะฮะ ปีเตอร์เช็คกับป๋าแลม ไป ปีเตอร์เช็คนี่ออกโคตรยากเลย ถ้าเกิดใครดู stream จนจบนะ แต่ว่ามาได้แฮตทริกนะครับผม ID สุดท้ายนะครับปีเตอร์เช็ค ID แรกครับไม่ออกฮะ ขาวโพลนไม่มีชมพูครับ ไปเราไปต่อกันที่ ID ที่ 2 ครับ โอ้ มีทองเหลืออยู่ใน iOS 400 นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมใช้ทอง 400 นี้เปิดไปด้วยเลยละกันนะครับผมฟรี1ครั้งมาก่อนเลยปีเตอร์เช็คกับแลมพาร์ด ชมพูไม่มาครับ เหลืออีก 400 ครับ ผมเปิดเลยแล้วกัน ผมเปิดเลยละกัน เปิดเลยละกัน เปิดไปเลยละกัน เพราะว่า เดี๋ยวหลงหลงลืมๆครับ นานๆทีจะเข้ามาดูว่า iOS มีทองหรือเปล่านะครับ แต่ละ ID ก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน ขอสลับกับโรม่าเลยแล้วกันครับ โรม่าก็เหมือนจะยังไม่ค่อยมีนะ ไม่มา อ่ะ เชลซีต่อ โรม่าก็อยากได้คาฟูฮะ เชลซีก็อยากได้ปีเตอร์เช็คครับ ไม่มาครับร้อยสุดท้าย ไม่มาสักชมพูหนึ่งเลยเหรอ ID นี่แค่5ละครั้งนะครับ ฟรี1แล้วก็ทองจาก ID iOS อีก 400 นะครับ ไม่มาเลยนะครับ เราไปต่อกันที่ ID ที่ 3 ครับ ID ที่ 3 นี้ก็มี ICON อยู่เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่ายังไม่มีปีเตอร์เช็คนะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่มีครับ มีแต่คานนะครับ ค้างถ้าค้างแบบนี้มีโอกาสได้สีชมพู อันนี้คือตะกะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเกมค้าง แล้วจะได้ชมพู มา บอลฟรีครับ มีฟรีกันทุกแพ็คนะครับเดี๋ยวแพ็คหน้าก็ฟรีฮะแพ็ค เรอัลมาดริดก็ฟรีนะครับพฤหัสนี้นะครับวันจันทร์หน้าก็เป็นบาร์เซโลนาก็ฟรี1ครั้งนะครับแล้วก็ตบท้ายด้วยแมนยูพฤหัสหน้านะครับผมก็ฟรีอีก1ใบนะครับผม มา ขอชมพูสักรอบหนึ่งสิยังไม่ได้เลยเนี่ย ชมพู โอ้ ID ที่3ยังไม่ได้ครับ ยังไม่เห็นชมพูนะฮะเนี่ย ไปเราไปต่อกันที่ ID ที่4ครับ ID ที่4ก็ไม่มีทอง iOS นะฮะ บางคนถามว่าเอ๊ะพี่เล่นหลาย ID ไปทำไมนะครับผมก็ผมชอบรู้ทุกซอกทุกมุมของเกมนะครับผมจำเป็นจะต้องมี ID ไว้เยอะๆนะครับผมเอาไว้ทำคอนเทนต์เอาไว้ทำทีมที่หลากหลายแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่า ID หนึ่งมันจุนักเตะได้แค่500คนนะฮะถ้าเกิดว่านักเตะมันจุได้สัก 50,000 คนนี้ผมจะเล่น ID เดียว <laughs> มา ID ที่4ครับ ID ที่4อ้าว ช่องเต็ม บางทีผมต้องทำ full team แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นนะครับบอลขาวบอลเงินบอลอะไรเงี้ยต้องทำหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับผมนี่ช่องเต็มด้วยนะเนี่ยนักเตะเต็มด้วยนะขนาดมีหลาย ID ยังเต็มหลาย ID เลยนะ อ่ะ ครั้งเดียวครับ ID ที่4ขอชมพูหน่อยดิเพื่อนโอ้โห อ้าวแบตเตอรี่ต่ำเฉย <laughs> มันก็ขาวอยู่แล้วแหละ โอ้4 ID ครับยังไม่เจอชมพูเลยครับไปต่อ ID ที่5ครับ เฮ้ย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  ID นี้มีทอง 1,300 แน่ มีทอง 1,300 แน่คือจำไม่ได้เลยนะเนี่ย มีทองใน iOS ถึง 1,300 นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีไอคอนเยอะไหม นี่ของฟรีรับก่อนนะครับ ไอคอน วิเดเช็คกับแลมพาร์ดไม่มีนะฮะโอเค โรม่าก็ไม่มีนะครับ 1,300 ผมจะเก็บไว้เปิดแรดฟอร์ดดีไหมเนี่ย ผมจดไว้ดีกว่า ผมขอเปิดฟรีอย่างเดียวนะครับเอา 1,300 ค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวผมเก็บไว้เปิดแรดฟอร์ดดีกว่านะครับ ตามชื่อคลิปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเปิดฟรีดีกว่านะครับเดี๋ยว 1,300 เก็บไว้ผมโน้ตไว้แล้วกัน ขอฟรีก่อนเลย ชมพูสักหน่อยเด้เพื่อน ID ที่5ก็ยังไม่ชมพูครับ 1,300 เก็บไว้แล้วกันนะ 1,300 เดี๋ยวผมโน้ตไว้ว่าอยู่ ID นี้นะครับผมไปเราไปต่อที่ ID ที่6ครับ ID ที่6ครับไม่มีทองเหลือ รับฟรีเรียบร้อย จัดมา ขอชมพูแตกสักหน่อยดิ14 ID นะฮะ มันต้องมีแตกสักครั้งหนึ่งดิ ของฟรีเราต้องได้กับชาวบ้านเหมือนชาวบ้านเขาบ้างดิ โอ้โห ตอน stream มีแต่คนบอกว่าทองฟรีแตกเช็คทองฟรีแตกแลมพาร์ดทำไมผมยังไม่ได้เลยตอนนี้ ของฟรี มันต้องมีในโลกจริงๆดิ ID ที่6ผ่านไปครับ ยังไม่มีชมพูครับ ของฟรีมา ID ที่7ครับ ขอไอคอนเพิ่มให้กับ ID นี้หน่อยได้ไหม อ้าว อย่ากด ลืมรับในกล่อง ทองเราจะไม่รับในนี้นะครับ เพราะว่าทองเราไปเน้นใน Android นะครับ ครั้งที่7แล้วครับ บอลฟรี ครั้งที่7กดเปิดข้างในบ้าง กดเปิดข้างในบ้างซีมอ ขอไอคอนฟรีหน่อยดิ7อะไรวะเนี่ย คนอื่นเขาแตกกันเปล่าๆบอลฟรี โอ้โห7แล้วนะ7ลูกแล้วนะเพื่อน โอ้ ไปต่อครับ อย่ายอมแพ้ ID ที่8ครับไป ID ที่เท่าไหร่แล้วครับ ID ที่8นะครับ ทองมีอยู่แค่40ใน iOS นะครับ โอเค รวมเศษเป็น100ได้ไหม40 50 60 70 ไม่ถึง100ครับ ถ้าถึง100นี่จะกดรับแล้วก็ลองเปิดนะ <laughs> ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ID ที่8ป่ะ ครั้งที่8นะครับ ครั้งที่8ขอให้หน่อยได้ไหมสักตัวหนึ่งชมพูมา ฮึบ โอ้โห ยาก ยากจริงหรือเปล่าเนี่ย ไปต่อครับ ID ที่9รับมา ทองมีเศษ20นะครับ30รวมไม่ครบ100ก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ถ้ารวมครบ100ได้จะรวบรวมเศษตังค์แล้วก็ <laughs> เอาให้ครบ100แล้วเปิดนะครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย9ป่ะ9นะครับ เชลซีเนี่ยจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีไอคอน2คนนะครับ แล้ว rate เท่าเดิมนะฮะ 30% นะครับ แล้วมีบอลดำ15 ใบนะครับ หารแล้วก็โอกาสที่จะได้ไอคอนเนี่ย 4% นะครับ โอกาสที่ได้ไอคอนแลมพาร์ด 2% เช็ค 2% นะครับ น้อยกว่าแพ็คอื่นๆนะเนาะ แพ็คอื่นๆก็เป็น แพ็คที่มีไอคอน3คนในแพ็คแต่ว่า rate เท่ากันจำนวนบอลดำเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเชลซีเนี่ย rate จะน้อยกว่าแพ็คอื่นนะครับ อ่ะ ID ที่9ครับบอลฟรีเปิดตรงนี้เลย ชมพูนี่โอ้โหอะไรเนี่ย ยังไม่ได้ครับ <laughs> ยังไม่ได้เลย ไปต่อครับ ID ที่10 ID ที่10แล้วนะครับ ยังไม่แตกเลย เศษทองไม่มี ขอให้ได้ขอให้โดนกับเขาสักหน่อยดีของฟรีรอบนี้จะไม่ได้เลยเหรอ มาหน่อยเพื่อนชมพูโอ้โห ถ้าเกิดใครดู stream ผม3 ชั่วโมงกว่านะจะรู้ว่าบางคนท้อแทน <laughs> แต่บางทีมันจะบทจะมามันก็มาบทจะมันเงียบก็เงียบเหลือเกิน10 ครั้งแล้วครับยังไม่เจอชมพูเลย ID ที่11แล้วนะครับเปิดฟรีครั้งที่11บอลเล่น11คน คนที่11เกี่ยวกันไหมเกี่ยวกันไหม ขอฟรีหน่อยสักน้อยสักน้อย น้อยน้อยอย่างน้อยไม่ใช่สักน้อยอย่างน้อยก็ขอชมพูสัก1 ครั้งนะครับลองเปิดข้างในบ้าง อยากได้ปีเตอร์เช็คมากกว่าถ้าให้เลือก2คนนี้นะ1 2 3 4 5ไป50 50ก็ไม่มาโอ้โห บางคนบอกว่าเชลซีต้องกด70ครับไม่ใช่50คนละทีมกันแล้วผิดทีม11 ครั้งครับ ID บอลฟรี11 ลูกนะครับยังไม่ได้เลยไปต่อครับ ID ที่12แบตก็จะหมด อดใจอีกนิดเดียว จะครบแล้ว ID ที่เท่าไหร่เนี่ย12ป่ะ12นะครับ เฮ้ยมีทองอยู่200เดี๋ยวเปิดขำๆด้วยดีกว่า ไม่เยอะนะฮะ200ก็เลยเปิดเลยด้วยดีกว่านะครับอันนี้ของฟรีด้วยนะครับของฟรี1นะครับแล้วก็เปิดอีก200เพราะปกติเดี๋ยวไม่ค่อยได้กลับมาใน iOS นะครับอย่างที่บอกไป ขอฟรีก่อนขอฟรีก่อนขอฟรีก่อน1ชมพูได้ไหม ขอฟรี1ชมพูได้ไหมเมื่อกี้5วิไม่ถูกครับต้องไม่ใช่50ครับต้อง70ครับเชลซีชนะนอริช70 1 2 3 4 5 6 7ไปได้เพื่อน70 70ก็ไม่ได้ผล ทอง200ทอง200ขอ200นี้ขอแถมขอแถมไม่ต้องมีสูตรแล้วครับบทมันจะมามันต้องมา บทมันไม่มาก็ไม่มาฮะ เอ้ย200ก็ไม่ได้เหรอนี่ ยากเย็นซะเหลือเกิน ไปร้อยสุดท้าย โอ้ ID ที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย12นะฮะ12นะครับไปต่อที่ ID ที่13ครับ13แล้วนะครับ เหลืออีก2 ID เท่านั้น โอ้ บางคนถามว่าเอ๊ะพี่จะเล่นไปหลาย ID ทำไมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะต้นคลิปนะครับ ผมต้องมีหลายๆแบบนะครับ เอาไว้ ดูทีมดูแท็กติกดูแผนการเล่นดูนักเตะหลายๆรูปแบบนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องมีไว้เยอะๆครับ ไม่งั้นไม่เพียงพอแน่นอนนะครับ ถ้าเกมอัปเดต ให้เพิ่มนักเตะได้ 50,000 คน <laughs> ไม่ต้อง 50,000 นะเอาแค่สัก 2,000 3,000 คนนะผมจะเล่น ID เดียวนะ อ่ะ ID ที่ 13 นะครับ 13 ชมพูแตกให้หน่อยครับป๋าแลมปีเตอร์ โอ้โห เฮ้ย มันยังไม่มีชมพูเลยนะเนี่ย บอลฟรีด้วยแล้วนะครับ แล้วก็เศษทองที่เปิดอีกด้วยแล้วนะครับ ก็ยังไม่มาเลย เหลือ ID สุดท้ายครับ ID ที่ 14 ปะ อ่ะ ID สุดท้ายแล้วครับ ID ที่ 14 นะครับ ไม่มีทองเหลือซะด้วย iOS นะครับ รับของฟรีก่อน รู้สึก ID นี้ก็จะมี ICON เยอะเหมือนกันนะอ่ะยังไม่มีทั้งสองคนนะครับ ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นครับ ประเด็นอยู่ที่จะได้หรือเปล่า <laughs> จะชมพูหรือเปล่าแค่นั้นครับ ขอชมพูทิ้งทวนหน่อยครับ ไม่งั้นเรา black out เลยนะฮะ ID 14 ครั้งนะ14 บอลฟรีนะครับ อยู่ที่ครั้งนี้แล้วนะครับ จะได้ไหม มา ใครก็ได้ กดสีมองมาล่างๆหน่อย ไป ชมพู โอ้ย
Oh no!
<laughs> โอ้ย ใน stream ว่าเกลือแล้วนะครับ ผมมาเปิดบอลฟรีอีก เกลือยิ่งกว่านะครับเพราะไม่ได้ชมพูเลยนะครับ แต่มันก็แล้วแต่ดวงนะครับ ผมบางครั้งมันก็ดี บางครั้งมันก็เน่านะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมแพ็คหน้าที่เปิดบอลฟรีนะครับผมสำหรับรอบนี้ไม่ไหวแล้วเอาแค่ 14 ID พอนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครเปิดบอลฟรีแล้วได้ คอมเมนต์อวดหน่อยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ